เปิดคลิปมามื้อนี้ทุกคนก็เห็นอันดังไฟอีกแล้วทุกคน ถ้าสิว่าแล้วเนาะ เฮ็ดหยังกินน้อล่ะเนาะ เอาแอนจะเลยก็ได้ทุกคน แอนสิเฮ็ดอันนั้นเด้อทุกคน อันปิ้งหมูกับอันแจ่วมะเขือหั้นนะทุกคน ทุกคนจำได้บ่ มะเขือที่แอนไปเอาอยู่ขนส่งมามื้อนั้นหั้นนะ แอนก็เลยว่า โอ้ คึดอยากแจ่วซั่นเด เอามาแจ่วกินก่อนนาซั่นเด เพราะว่ามะเขือเฮาก็อ่อนดีๆ เฮาสั่งมามื้อนั้นหั้นนะ มื้อนี้เฮาก็สิมาดังไฟอันหมกมะเขือหั้นแหละทุกคนเอ้ย ถ่านก็เบิด แอนเลยได้ดังฟืนเอาทุกคนเอ้ย ดังฟืนจนนั้นแบบว่าจนมันเป็นถ่านพู้นนะ ดังจนเป็นถ่านแล้วแอนก็จะเอาอันมะเขือหั้นมาหมกใส่เด้อบัดนี้นะทุกคน หมกแอนก็จะบ่หมกหลายดอกละว่า แอนหมกหกหน่วยหั้นแหละทุกคน เท่าที่เห็นหั้นแหละ แอนก็ยังว่าอันตำแจ่วมะเขือกินกับปิ้งหมูก็น่าคือสิเข้ากันดีแอนว่า ก็นั่นล่ะทุกคน ในระหว่างที่เฮานั่งเฝ้าถ่านมะเขือสุก แอนก็จะมาผ่าอันไม้หีบปิ้งหมูเฮาหั้นแหละ แอนก็ยังว่าปิ้งใส่ไม้หีบเอาซั่นเด คือที่ว่าหั้นล่ะทุกคนเอ้ย แบบว่าปิ้งใส่ไม้หีบอยากได้ฟีลแบบบ้านเฮาหั้นแหละ <laughs> ผ่าไม้หีบนี่แอนก็จะผ่าอันเดียวพอละว่า เพราะว่าแอนก็บ่ได้ปิ้งหลายเด้ ปิ้งหมูหั้นนะ เพราะว่าเขาก็กินข้าวเบิดซุคนแล้วซี้นะ ปิ้งหมูหั้นแอนก็จะกินแต่คนเดียวซื่อๆซี้นะ แอนก็เลยว่าบ่ปิ้งหลายละซั่นเด ปิ้งแต่พอแอนกินคนเดียวพอซั่นเด แต่ก็ว่าบ่กินคนเดียวแล้วละว่า แอนสิเอิ้นอันจีนน้อยจอมดื้อหั้นนะทุกคน เอิ้นมากินนำ ท้าวก็เดียวมักๆ เวลาแอนเฮ็ดอาหารลาว มันแซ่บเด้ซั่นนะทุกคนเอ้ย พู้นได้ ย่องตัวเองอีกทุกคนเอ้ย <laughs> แต่ก็ว่าก็แซ่บแท้อยู่ได้ล่ะทุกคน อาหารลาวอาหารไทยเฮานะ อาหารจีนแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันมันบ่มีรสชาติหยังเนาะจุเจ้าเอ้ย มีอยู่รสชาติ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บเท่าอาหารบ้านเฮาหั้นนะ แอนเฮ็ดอาหารบ้านเฮาเทื่อใดนี่ท้าวจะมักกิน ข้าวเหนียวก็กินนำเฮาได้หั้นนะ กินปิ้งหมูกับข้าวเหนียวท้าวจะมักจังหั้นนะทุกคนเอ้ย ในระหว่างที่เฝ้าปิ้งหมูอยู่ จีนน้อยจอมดื้อก็ออกมาแล้ว ว่าแต่เว้าทุกคนเอ้ย <laughs> เบิ่งเพิ่นมาลวงเฮ็ดนำพู้นนะทุกคนเอ้ย ผู้อ้ายหั้นนะ แอนบอกให้นั่งเฝ้าปิ้งหมูก็นั่งเฝ้าปิ้งหมู แอนบอกให้อันไปเอาอันไม้กวาดมากวาดเฮือนไปซั่นเด ก็ไปเอามากวาด <laughs> เพิ่นอยาก ความเพิ่นอยากลวงนำหั้นนะ ตอนปิ้งหมูอยู่หั้นแอนก็ถามว่ากินบ่ ท้าวก็ว่ากินว่าซั่น เพราะว่าท้าวเคยกินนำแอนเทื่อนึงอะเด้ แอนเคยปิ้งเทื่อนึงแล้วนะ ท้าวติดใจบัดนี้นะทุกคนเอ้ย แซ่บแฮงอะ ท้าวติดใจก็เลยอยากกินอีก เห็นแอนเฮ็ดแบบนี้ท้าวก็เดี๋ยวมานั่งเฝ้าแบบว่าอยากกินนำหั้นนะ ปิ้งแล้วแอนก็จะสิกินแต่สองคนนี่ละ จอมดื้อหั้นแล้วก็แอนนี่แหละ ผู้น้องหั้นแท้อยากอึ้งกว่าผู้อ้าย อยากซื่อบื้อกว่าผู้อ้ายหั้นนะ ให้กินก็กิน บ่ให้กินแล้วก็แล้วซี้นะ เบิ่งแม่เจ้าเอ้ย แอนบอกให้นั่งเฝ้าปิ้งหมู เพิ่นก็นั่งเฝ้าไป กินขนมไป จอมดื้อหั้นนะ นั่งเฝ้าเพิ่นก็บ่นั่งเฝ้าล้าๆเด้ เพิ่นก็จะถามนั่นถามนี่แอนได้ แล้วเพิ่นก็จะถามอีกได้หั้นนะ สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่ซี้นะ อยากกินแฮงทุกคนเอ้ย <laughs> ยามใดก็ว่าพอแล้ว พอแล้ว สุกแล้ว อันเพิ่นบอกหั้นนะ ความเพิ่นอยากกินหั้นนะทุกคนเอ้ย นี่ทุกคน ปิ้งเนื้อหมูหรือว่าปิ้งซี้นหมูเฮาก็ได้ ก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ ก็นั่นล่ะทุกคนเอ้ย หลังจากที่ปิ้งหมูเฮาสุกแล้วแล้ว แอนก็จะไปเอาอันหอมป้อมหรือว่าผักชีหั้นนะทุกคน ไปใส่อันแจ่วมะเขือเฮาหั้นแหละ ใส่เพื่อให้มันหอมหั้นแหละทุกคนเอ้ย ผักชีก็จะอยู่ในสวนเฮานี่เลยเด้อ เป็นผักชีปลูกเองหั้นแหละทุกคน เอา แอนก็จะบ่เอาหลายดอกว่า เอาสองสามต้นนี่แหละทุกคน เพราะว่าแจ่วมะเขือเฮาก็บ่ได้หลายเด้ ก็นั่นล่ะทุกคนเอ้ย เฮาก็ตัดภาพมาตอนแจ่วมะเขือเฮาแล้วพี้เลยเด้อ แอนก็ยังว่าลืมกดถ่ายตอนตำหั้นนะทุกคนเอ้ย ตั้งกล้องไว้อยู่แต่ว่าลืมกดถ่ายหั้นนะทุกคนเอ้ย เสือมาเบิ่ง โอ้ ลืมกดกล้องซั่นเด ย่าละซั่นเด นี่ทุกคน ปิ้งหมูกับแจ่วมะเขือเฮาก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย มาเด้อ มาเด้อทุกคน กินข้าวแลงนำกันนะ มาเด้อ